ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการสำหรับการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาววราภรณ์ กุณาบุตร ข้าราชการครูโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาววราภรณ์ กุณาบุตร เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2530 ภูมิลำเนาจังหวัดลำปาง ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมวิทยาจังหวัดลำปาง ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก วิทยาศาสตร์เคมี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก วิทยาศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน ข้าพเจ้าเริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนพร้าววิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 34 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 รวมอายุราชการ 6 ปี การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมิน ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียน กิจกรรมแนะแนว อบรมคุณธรรมจริยธรรม บูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น รวมทั้งหมด 12 รายวิชา โดยมีชั่วโมงการสอนรวม 24 คาบต่อสัปดาห์ เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ปรัชญาในการทำงาน ผู้ใดมีความรู้แล้วนำความรู้ของตนมาใช้และถ่ายทอดให้ผู้อื่น ผู้นั้นจะยิ่งเกิดความชำนาญ และเป็นการเพิ่มคุณค่าแห่งความรู้นั้นด้วย เปรียบเสมือนดาบที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ และได้รับการเอาใจใส่ดูแลให้คงไว้ซึ่งความคมตลอดเวลา วิสัยทัศน์ในการทำงาน เป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย โดยการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีสื่อ นวัตกรรม กิจกรรมที่สร้างสรรค์ และเทคโนโลยีที่หลากหลาย เพื่อก้าวเข้าสู่ประเทศไทย 4.0 เน้นบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนุกสนาน น่าสนใจ เป็นกันเอง และเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เจริญเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกาย วาจา ใจ รายงานคุณสมบัติ ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งประกอบด้วย 5 ตอน ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีความตระหนักและยึดถือกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของโรงเรียน โดยได้ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด สำรวมกายวาจา ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคคลทั่วไป เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีการเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ โดยยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยต่อตนเองและหน่วยงาน นอกจากนี้ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและยึดกฎระเบียบของทางราชการ ในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ที่ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการเป็นสำคัญ เพราะข้าพเจ้าตระหนักในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความสุจริต ความเสมอภาค เที่ยงธรรม เบิกจ่ายในงบประมาณและอุปกรณ์ และใช้งบตามจุดประสงค์ของโครงการในโรงเรียน เพื่อประโยชน์ของส่วนกลางในการดูแลเอาใจใส่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ยึดมั่นแนวทางในการทำงานแบบมีส่วนร่วม มีความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อและเกื้อกูลกัน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ให้ได้ตามมาตรฐานวิชาชีพครูอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้ความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างมีความตั้งใจ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีปัญญา และมีความสุข ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เป็นพลเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครอง เคารพและปฏิบัติตามกฎจราจร การปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย และการสแกน QR Code เพื่อเช็คอินและเช็คเอาท์ในเว็บไซต์ของไทยชนะ การยึดมั่นในหลักนิติธรรมและระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม แต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง เข้าร่วมกิจกรรมตามที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น ทำบุญทอดผ้าป่า และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง หล่อเทียนพรรษา และถวายเทียนพรรษา รวมถึงร่วมประเพณีสำคัญของชุมชน ร่วมปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต เป็นผู้ยึดมั่นในวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนโดยละเว้นจากอบายมุขทั้งปวง ข้าพเจ้าตระหนักถึงการใช้และการให้ข้อมูล มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข่าวที่เป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนร่วมงาน ร่วมประชุมขยายผลความรู้ต่างๆ และใช้วาจาสุภาพ และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพของตำแหน่งในวิชาชีพครู ทำให้ได้รับรางวัลคนดีศรีเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2562 มีความประหยัดมัธยัสถ์ อดออม ซื้อหุ้นสหกรณ์สะสม ฝากเงินกับธนาคารโรงเรียนพระวิทยาคม จนได้รับรางวัลครูนักออมดีเด่นทุกปีการศึกษา และมีการฝากออมเงินอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเสมอว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงาม ซึ่งปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรมวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาหาความรู้ ริเริ่มสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ๆ เข้าร่วมอบรมและสัมมนาทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาวิชาชีพครูให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการและกลุ่มสาระการเรียนรู้ในโรงเรียน นอกจากนี้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ด้วยการเข้าร่วมอบรมออนไลน์ด้วยความสมัครใจ เพื่อนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียน เช่นการอบรมหลักสูตรเพิ่มศักยภาพครูให้มีสมรรถนะของครูยุคใหม่สำหรับการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 และการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกระบวนการ PLC กับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ในวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ ระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 อย่างต่อเนื่อง และเป็นกลุ่มที่ถูกคัดเลือกเป็น The Best Practice ปฏิบัติหน้าที่ครูที่มีคุณค่าอย่างเต็มความสามารถ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ มีการยกย่องเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน ชุมชนและสังคม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ในการเรียนรู้ และออกแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้อย่างเต็มความสามารถ ใช้วิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเอง ส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งนี้ ข้าพเจ้ายังมีความตระหนักในการประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ด้วยการเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน ผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อดูแลและช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล การประพฤติตนตามจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น ให้ความร่วมมือ และมีจิตสาธารณะในกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของโรงเรียน ชุมชน และสังคม ทำให้ได้รับประกาศเกียรติคุณ รางวัลคนดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน รายงานคุณสมบัติด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถสายงานการสอน ข้าพเจ้าได้ตระหนักถึงการทำหลักสูตรของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำโครงการสอน รวมถึงแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ ให้มีความเหมาะสมตามบทบาทและความสามารถทางการเรียนของผู้เรียนได้ และมีการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ มีการอบรมสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ และเพิ่มทักษะในสาขาวิชาหรือกลุ่มสาระที่ได้รับผิดชอบ มีการศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา เพื่อนำความรู้ความสามารถมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสร้างสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล นอกจากนี้ยังให้บริการทางวิชาชีพ เช่น วิทยากรค่ายลูกเสือ วิทยากรโครงการศาสตร์พระราชา วิทยากรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับการใช้ DLTV และ DLIT สำหรับโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา วิทยากรติวโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้น ป.6 ม.3 และ ม.6 และเป็นกรรมการตัดสินโครงงานวิทยาศาสตร์ในงานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนเล็กๆ ที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้มีศักยภาพในการแข่งขัน และในงานกิจกรรมต่างๆ ในระดับประเทศ เช่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง การประกวดการสื่อสารเชิงสเต็ม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งาน Thailand STEM Festival 2018 รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา 2562 และรางวัลอื่น ๆ เป็นต้น รายงานคุณสมบัติด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาเคมี 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ประจำปีการศึกษา 2562 พบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียน 2562 สูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2561 คิดเป็นร้อยละ 8.64 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาเคมี 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ประจำปีการศึกษา 2562 พบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละ 29.23 ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงขึ้น เฉลี่ย 2.89 สำหรับผลการพัฒนาด้านสุขภาพร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคมของนักเรียน พบว่า ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 มีจำนวนนักเรียน 12 คน มีคะแนน EQ อยู่ในเกณฑ์ปกติจำนวน 12 คน สำหรับด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่า ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละ 100 จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาด้านการคิดคำนวณ ข้าพเจ้าจึงสนใจในการทำวิจัยเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ โดยใช้แบบฝึกทักษะการคำนวณ และผลการวิจัยพบว่า 1. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 9 คน โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2. ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบฝึกทักษะการคำนวณ เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์พบว่า ในภาพรวมนักเรียนมีความพึงพอใจในระดับพอใจมาก ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ